ถ้าอาจารย์ไม่ได้อัดพวกเราต้องเตือนนะคะ พวกเราต้องเตือน เพราะมันมันเสียดายของอ่ะ การเกิดมาเนี่ยนะส่วนมากคือเราเกิดมาก็เพื่อต้องการหาความรู้ทั้งนั้นแหละ ความรู้อ่ะคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยของชีวิต สำคัญที่สุดเนี่ยของชีวิต เนี่ยตั้งแต่ไข่เจียวทำไงอะทอดไม่เป็นไข่เจียวเห็นไหมนี่ก็ยังเป็นความรู้ของการเนี่ยทอดไข่เจียวทำไง เออโอเคอันนี้เป็นของ Snowflake นะคะ ท่านบอกพลังที่เกิดในตอนนี้ของท่านกายหยาบรับไม่ค่อยไหว แม้ท่านจะออกกำลังกาย จะออกกำลังให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็ตามก็เอาไม่อยู่ท่านบอกไทชิ น่าจะเป็นคำตอบคือท่านจะใช้การฝึกลมปราณช่วยรับพลังที่เกิดภายในของท่าน อันนี้คือคำถามนะคะ ซึ่งอาจารย์เนี่ยอ่านแล้วอาจารย์ต้องบอกคือ ไม่รู้เรื่องอ่ะ ก็เลยบอกให้คุณ Snowflake เนี่ยช่วยไปถามหน่อยซิว่าที่มาของคำถามอันนี้มันมันยังไงเพราะมีคนอ่ะช่วยถาม ขอฝากมาถามต่อ เอ่อ Snowflake ก็เลยบอกว่าปกติพระอาจารย์จะปฏิบัติธรรมอยู่เสมอและออกกำลังกายด้วยการใช้เครื่องเดิน แต่วันหนึ่งใช้เครื่องเดินนี่เหมือนกับ treadmill ใช่ไหมที่เขาใช้ในยิม แต่วันหนึ่งท่านปรารภกับครูที่สอนไทชิในคอร์สที่ท่านนำปฏิบัติว่า ท่านอยากจะฝึกไทชิบ้างเพราะเรื่องพลังงานดังที่บอกข้างต้น เออเขาก็ไม่รู้รายละเอียดมากกว่านี้เพราะนี่เป็นการถ่ายทอดทอดที่สามแล้วตกลงเนื้อหาก็มีเท่านี้ ฟูตรงนี้ตอบยากจังเลยเพราะเราไม่เข้าใจว่าท่านหมายถึงอะไร ท่านบอกพลังงานพลังที่เกิดในตอนนี้ของท่านกายหยาบรับไม่ค่อยไหว แม้ท่านจะออกกำลังให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็ตาม ก็เอาไม่อยู่ ท่านบอกไทชิจะเป็นคำตอบคือท่านจะฝึกการใช้ลมปราณช่วยรับพลังที่เกิดภายในของท่าน ฮึม ใครอธิบายให้เข้าใจได้มากกว่านี้ อ่านดูแล้วนะเหมือนกับว่า ท่านเกิดพลังอะไรข้างในเนี่ยมันเยอะ ตรงนี้นะคะทำให้อาจารย์ กี้เนี่ยคิดไปเรื่องตอนที่ไปถ้ำโพธิสัตว์ตอนที่ยังเป็นนักศึกษา ที่ธรรมศาสตร์แล้วก็ไป ปฏิบัติธรรมที่นู่นแล้วที่อาจารย์เขียนไว้ในเรื่องอดอุตริเนี่ยว่าสมาธิมันล้นน่ะ คือ คือไปที่นู่นเนี่ยนะก็ครูบาอาจารย์ก็บอกไปทำกันเองอะไปอยู่ในถ้ำในป่าในเขาอะไรแล้วก็ทำกันเองอะ แล้วเราก็ทำอย่างไม่รู้อะเข้าใจไหมการชี้แนะอะไรเราไม่รู้ แล้วเราก็เข้าไปในถ้ำนะคะหลวงพ่อท่านก็เอาไปพวกเราก็ชุมนุมพุทธเนี่ยธรรมศาสตร์ก็ไปนะอยู่ในถ้ำกันสิบกว่าคนแล้วท่านก็พาทำเนี่ยทั้งคืนเลยอ่ะ ทั้งคืนเลย นะหลวงพ่อท่านก็นั่ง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 ทำไป แล้วเราก็นั่งเหมือนกัน <laughs> เราเราก็ไม่รู้แต่ว่า สภาวะแวดล้อมมันช่วยไงมันเงียบ มันเย็นอะไรแต่อะไร แล้วทีนี้เนี่ยเราคงจะเข้าสู่ที่จริงเนี่ยเราเนี่ยเข้าสู่ซอสใช่โอเค เข้าสู่ซอสแล้วเข้าสู่ความว่างเข้าสู่นิพพานแล้วแต่เราไม่รู้เรื่องเรายังขาดปัญญา แล้วพลังพวกนี้เนี่ยมันล้น แล้วอาจารย์ยังจำได้นะคะจู่ๆเนี่ยอาจารย์ก็ยืนขึ้นมานะยืนขึ้นมานะแล้วก็ เอ๊ะเราไม่ได้อัดเหรอเดี๋ยวโทษทีโทษที แป๊บหนึ่งนะ